และนี่คือซิมมือถือสุดคุ้มนะครับจากทาง FINN MOBILE ซึ่งซิมซิมนี้นะครับให้เน็ตเยอะ แต่ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เจ๋งยังไงดียังไงไปดูกันครับ ผมว่านี่อาจจะเป็นซิมที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ในช่วงช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเน็ต เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงนะครับความเร็วที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าเหลือๆมากๆนะครับนี่คือซิมมือถือนะครับจากทาง FINN MOBILE นะครับมีแพ็กเกจอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ ก็เลยเลยเดี๋ยวเรามาลองทายกันเล่นๆนะครับว่าเน็ต Max Speed หกสิบ จิกนะ บวกกับเน็ตที่แบบไม่อั้นเนี่ย Unlimit เนี่ย ยี่สิบ Megabit per sec แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่าย หกร้อย นาที เพื่อนๆคิดว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ ผมว่าน่าจะมีหลักร้อยไปปลายๆหรือว่าหลักพันด้วยซ้ำครับ แต่ของที่นี่ครับ FINN MOBILE ครับเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าถูกกว่าแบบเติมเงินซะอีกเพื่อนๆ น่าสนใจใช่ไหมครับ ทีนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า FINN MOBILE เนี่ยคืออะไรครับสำหรับซิมมือถือ FINN MOBILE นะครับชื่อเดิมของเขาก็คือ LINE Mobile นั่นเองนะครับซึ่งเปิดให้บริการในไทยมานานกว่า ห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็สัญญาณเนี่ยครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยที่เขาจะใช้เสาสัญญาณเดียวกับ True แล้วก็ ดี แท็ค ครับทำให้เรามั่นใจในเรื่องของสัญญาณว่าจะครอบคลุมทั่วประเทศแน่ๆ และที่สำคัญนะครับ FINN MOBILE เนี่ยเป็นซิมมือถือเจ้าแรกในไทยนะครับที่ให้บริการออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปศูนย์บริการเลยฮะคือจัดการทุกอย่างผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันก็ได้นะครับเรียกได้ว่ากรอกข้อมูลในเว็บไซต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซิมก็จะถูกส่งมาที่บ้านเลยครับใช้งานได้เลย แล้วเขาก็มีฟีเจอร์ในการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้บานปลายด้วยนะครับสำหรับคนที่กังวลว่าเฮ้ยถ้าเราจะเปลี่ยนจากการเติมเงินเนี่ยมาเป็นซิมรายเดือนเนี่ยมันจะบานปลายหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่แบบสิ้นเดือนมาค่าโทรศัพท์แพงอะไรแบบนี้ก็ไม่ไหวถูกต้องไหมฮะซึ่ง FINN MOBILE เนี่ยสามารถที่จะไปกำหนด limit ค่าใช้จ่ายได้เลยในแอปพลิเคชันของเขาครับซึ่งการตั้งค่าเนี่ยจะตั้งค่าผ่านแอปใช้งานง่ายมากๆครับกดกรอกตัวเลขได้เลย และหากใครที่อยากจะประหยัดค่าเน็ตนะครับไม่อยากจะให้เน็ตรั่วเวลาที่เราเข้าแอปต่างๆ แล้วกลัวว่าเน็ตมันถูกดูดถูกต้องไหมแป๊บๆเน็ตหมดอะไรแบบนี้หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับซึ่งแอปพลิเคชันของ FINN MOBILE สามารถที่จะสลับความเร็วได้นะครับนะของความเร็ว Max Speed กับเน็ตแบบไม่อั้น ยี่สิบ Megabit per sec นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราหมดกังวลจริงๆครับแล้วก็ควบคุมความเร็วเน็ตได้จากมือถือของเราเลย อันนี้ผมว่าดีงามมากๆครับและฟีเจอร์ต่างๆนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถควบคุมได้จากมือถือของเราได้เลยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เจ๋งของทาง FINN MOBILE กันนะครับอย่างแรกเนี่ยคือความคุ้มนะครับเพราะว่า FINN MOBILE เนี่ยให้เน็ตเยอะโทรฟรีก็เยอะในราคาที่สมเหตุสมผล make sense มากๆนะครับเขามีให้เราเลือกอยู่ สาม แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกนี่คือ Finn Basic ครับสำหรับคนที่เน้นเน็ตไม่เน้นโทรนะ Max Speed เนี่ยยี่สิบ จิกนะฮะเยอะมากๆนะครับแล้วก็เน็ตที่แบบไม่อั้นเนี่ยยี่สิบ Megabit per sec แล้วก็ค่าโทรคิดตามจริงอยู่ที่นาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์เท่านั้นนะครับราคาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทถูกมากๆ แล้วก็ขอแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่ามีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ อย่าลืมดูให้จบนะครับแพ็กเกจต่อมาก็คือ Finn Extreme นะครับสำหรับคนที่เน้นทำงานนะครับแล้วก็เน้นเล่นเน็ตด้วย แล้วก็เน้นโทรด้วยนะครับเลยดูครบๆเลยสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับได้ Max Speed ถึง หกสิบ จิกนะครับความเร็วเน็ตที่ไม่อั้นนะอยู่ที่ ยี่สิบ Megabit per sec นะครับแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายถึง หกร้อย นาทีนะครับราคาแค่แบบ สามามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกท้ายคลิปมีส่วนลดให้อีกนะซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับเพราะว่ามันเพียงพอต่อการอัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆเนาะลงโซเชียลลง ไอ จี Story ลงเอ่อ TikTok อะไรแบบนี้ผมว่าก็เพียงพอในแต่ละเดือนมากๆสำหรับแพ็กเกจสามร้อยกว่าบาทนี้นะอันนี้แนะนำเลยแพ็กเกจที่สามนะครับก็คือ Finn Infinite นะครับถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ไปให้สุดทุกอย่างแพ็กเกจนี้นะครับเน็ตเนี่ยเล่นได้ไม่จำกัด Unlimit นะครับแล้วก็โทรฟรีไม่อั้นนะครับนะราคาต้องบอกว่ายังไม่ข้ามพันนะเพื่อนๆถือว่าราคาดีมากๆนะแล้วก็อย่างเช่นเคยนะฮะท้ายคลิปก็มีส่วนลดเพิ่มไปให้อีกครับและต้องบอกว่าแพ็กเกจที่สามนี้นะครับลดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เยอะมากๆนะครับใครที่อยากจะลองผมว่าแพ็กเกจนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ใช้เน็ตเยอะๆนะสำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับมีเพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้นนะครับอย่างแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ กันก่อนนะครับนะแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็รอรับซิมอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับนะอันนี้แบบง่ายมากๆไม่ต้องเดินทางไปศูนย์อะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายแล้วแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายมูนะครับสามารถที่จะเลือกเบอร์มงคลได้ฟรีนะครับนะไม่เสียค่าเบอร์นะเพื่อนๆเสริมดวงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินความรักด้านสุขภาพเต็มที่เลยครับแล้วก็ FINN MOBILE นะครับไม่มีข้อผูกมัดอันนี้ผมว่าดีงามมากๆนะครับไม่มีสัญญาอะไรทั้งนั้นนะฮะจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ดีมากๆนะครับนะเราจะได้ไม่ต้องไปติดอะไรเป็นปีๆอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็แอบกระซิบนะครับเพื่อนๆที่ใช้ FINN MOBILE นะฮะยังมีฟีเจอร์ในการชวนหนึ่งคนเนี่ยจะได้รับส่วนลดสิบบาททุกเดือนนะเพื่อนๆทั้งคนชวน ทั้งคนถูกชวนจะได้ลดด้วยกันเลยนะฮะอันนี้ win-win มากๆและสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแฟนๆ KEM LIFE นะครับอยากจะลองแต่ไม่อยากจะย้ายเบอร์นะครับผมเข้าใจดีเนาะก็สามารถอยากใช้โค้ดเข้มสามสิบได้เลยนะครับสามารถได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบบิลแรกนะครับนะก็คือจะเริ่มต้นเพียงแค่แบบร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทถือว่าแบบถูกมากๆนะครับเอาไว้ทดลองได้เป็นอย่างดีฮะและใครที่ต้องการติดต่อ support ของทาง FINN MOBILE นะครับก็สามารถสอบถามทางแชท support ได้เลยหรือว่าจะโทรหา call center ก็ได้นะอันนี้สุดท้ายแล้วแต่จะเลือกเลยนะครับก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับหากใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ กันได้เลยนะครับหรือว่าจะสมัครก็สามารถใช้เว็บไซต์ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่า FINN MOBILE เนี่ยโอ้โหจ่ายน้อยได้เยอะใช้ FINN MOBILE เถอะครับนะเพื่อนๆผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับนะก็เรียกได้ว่าตรงตามคอนเซปต์นะเพื่อนๆ FINN MOBILE คุ้มเยอะง่าย ไม่ผูกมัดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับยังไงก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ในใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ